มื้อนี้ได้กินแกงเห็ดปวกสมใจแหละเด้อ เกิดเป็นมื้อมาอยากกินแต่แกงเห็ด แกงเห็ดกับแกงหน่อไม้นี่กินได้ทุกมื้อ นี่ก็เป็นเห็ดปวกเนาะแว่นกะสรรหามาจนได้ ดอกจุ่มๆสดๆแบบนี้เลย เอามาฮอดแว่นกะขูดขี้ดินออกก่อนแล้วก็สินำไปล้างน้ำ มันมีขี้ดินติดมาหลายเนาะแว่นก็ล้างหลายๆน้ำเลย แม่บอกว่าถ้าอยากล้างให้มันออกดีก็ต้องแช่ใส่น้ำเกลือก่อน มันจะมีความเมือกๆแล้วขี้ดินก็สิได้หลุดออกง่ายๆ เพื่อความสะอาดแว่นก็สิล้างเทื่อละดอกเทื่อละดอก ล้างหลายน้ำเลยแหละทุกคนกว่ามันสิออกนะ เบิ่งแม่ทุกคนดอกตะมุตะมิเป็นตาแซ่บขนาด อีกประมาณสามอาทิตย์ก็สิได้เกิดลูกแล้ว อยากกินหยังก็สิเคี่ยวฟ้าวกิน แว่นก็ได้เห็ดปวกมาหลายอยู่เนาะทุกคน เดี๋ยวแว่นจะล้างน้ำแล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้นำ อันนี้นับบ่ได้ว่าล้างจากน้ำแหละ แต่ว่ามันสะอาดแล้วแหละนี่ทุกคนปะเอาไปใส่ถุงยางไว้ เพราะว่ามีมื้อนึงตอนกลางคืนนะแว่นอยากกินแกงเห็ดแท้แกงเห็ดว่านอนก็บ่หลับในตู้เย็นก็บ่มีจักสิซอกกินอยู่ไสเนาะแว่นก็เลยเอามาเก็บไว้แบบนี้เวลาอยากกินจังได้ที่กินเลย มาบาดนี้แว่นก็สิมาเริ่มแกงให้ทุกคนเบิ่งได้บาดนี้ต้มน้ำไว้ก่อนบ่ต้องใส่หลายปานใด แต่ว่าเวลาแว่นแกงเห็ดป่ากินนี้ทุกคนแว่นต้มดนเลยได้ สมมุติว่ามันสุกแล้วก็ต้มไปต้มไปดนๆเนาะอ่ะอันนี้แว่นก็สิลงไปเก็บใบมักไส้บัดนี้มันอยู่ลุ่มพุ่นบ่ได้ปลูกดอกทุกคนมันขึ้นเองนี่ก็ซอกเก็บเอาแถวนี้แหละ
อีก
ถ้าปล่อยไว้ให้หญ้าหกๆนะทุกคนมันก็มีใบมักไส้ขึ้นมาให้เก็บกินตลอดเบิ่งแม่นี่ได้มาแล้วใส่ใบมักไส้ยังบ่พอเนาะก็ต้องใส่ใบผักอีตู่นำเก็บผักอีตู่มานำจ้าผักอีตู่นี่คือบ่ตายจักเทื่อเด้อเก็บก็แห้งแตกแล้วแว่นก็ปลูกไว้ตั้งแต่โดนๆแล้วแหละปลูกผักกินเองก็โคตรคุ้มเลยเนาะอยากเก็บกินตอนใดก็ลงไปเก็บเอาเบิ่งแม่ทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องเสร็จเลยบัดนี้เลยจ้าน้ำปลาร้าซอวันดี
แห้ง นี่
แต่อันนี้เป็นสูตรส้มตำทำยำเนาะเป็นสูตรเฮ็ดตำมักหุ่งอะนะทุกคนขวดนี้นะพอดีอีกขวดสีส้มนะมันเบิดเนาะแว่นก็เลยเอาขวดนี้มาใส่แทนลองเบิ่งนี่ขวดสีนี้นี่เอาไปใส่ตำมักหุ่งนี่แซ่บขนาดเลยได้ แล้วก็ใส่มะเผ็ดปล่อยลงไปใส่ไปเผ็ดๆแน่จักหน่อยอ่ะขาดบ่ได้เลยก็คือเกลือแป้งนัวของเฮานี่แหละใส่ไปน้อยเดียวพอบ่ต้องใส่หลายดอกส่ำนี้ก็เข้มข้นแล้วมามาล้างผักเบิ่งแม่ทุกคนเก็บมาหลายขนาดเลย ตอนแรกก็ว่าสิใส่ไปหังเบิดนี่แหละ แต่ทีนี้ล้างออกมาอ่าเอาไปซ่อมก่อน ว่าสิใส่เบิดเครือเบิดพวงก็ย่านมันกินยาก เพราะว่าถ้าเป็นแกงอยู่บ้านนี่ก็คือใส่ไปแบบนี้เลยแหละ เอาใส่ใบมักใส่ลงไปบัดนี้ไผแกงจังใดก็บ่ฮู้เนาะแต่แว่นน่ะมักกินแกงแบบนี้ ให้มันแบบว่ามีความขมแน่จักหน่อยอะนะเห็ดปวกนี่สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บเอาไปแกงใส่หยังก็แซ่บเบิดทุกคนเอ้ยพอมันสุกใกล้สิโป่งแล้วแหละเนาะก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย พอใส่ผักอีตู่ลงไปก็คนๆแล้วก็ปิดไฟได้เลย มันก็จะมีความหอมของเห็ดแล้วก็หอมผักอีตู่โอ้ยแซ่บก่อนซาบูอีกเด้อทุกคนสิบอกให้แกงแล้วก็เคี่ยวฟ้าวกินเนาะเดี๋ยวคุณสามีญาติกินนำทุกคน <laughs> ขี้ที่ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ